มาค่ะเพื่อนๆ อาหารมื้อเย็นยาย ยายแกง แกงส้มผักบุ้งนา อร่อยมาก นี่ นี่ค่ะผักบุ้งนา อร่อย อร่อย เอง อันนี้ไส้กรอกที่เพื่อนให้มา แล้วก็ขิงดองของนางด้วยเนี่ย อร่อยของนาง ทานข้าวไปด้วยทานอาหารทานเล่นไปด้วยเนี่ย ยายแกงใส่ปลา ปลาทอดก่อนนะคะนี่ปลานิล ปลานิลทอดแล้วค่อยเอามาแกงส้มมายายไม่ได้แกงปลาสด อร่อย ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะทานข้าว ทานข้าวแล้วต้องทานวิตามินวันนี้ อืมข้าวร้อนผักบุ้งผักบุ้งนาไม่มีปลาสลิดทอดจะเข้ากันดีหนาวแล้วเอาไปข้างนอกใส่หมวก ก็เลยไม่ถอดเอกลักษณ์ของยายก็คือใส่หมวก หมวกมีหลายใบอืมยังไม่ได้ทานนี่เพื่อนไส้กรอกอร่อยขิงดองก็เป็นอย่างนี้เลยนะฮะดองเป็นชิ้นๆมาเลยอร่อย หารีโมท ขอบคุณนะคะที่รับชม